สวัสดีครับ ตอนนี้มา test กล้องกันอีกสักครั้งนะครับ อันนี้คือสมาร์ทโฟนที่ผมใช้อยู่คือ Android นะครับ ก็คือ Samsung เอส ห้า นะครับ ตอนนี้ใช้กล้องหน้า แล้วก็ต่อไมค์ Aspen นะครับ แล้วก็สายต่อเชื่อมเพิ่มความยาว วันนี้ใช้สายต่อเชื่อมที่มีความยาว หก เมตรเลย เผื่อมีการ move จะได้ไม่ต้องกังวลว่าสายมันจะสั้นไป ปกติผมจะใช้สายแค่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เท่านั้นเองนะครับ แต่วันนี้ผมใช้สายที่เรียกว่ายาวแบบมากเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ยาวมาก หก เมตร แล้วก็ไมค์ต่อ Aspen ที่จะทำให้ดูตอนนี้ก็คือเราต้องมองไปที่กล้องที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือการมองที่ถูกต้อง เราต้องมองไปที่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่มองไปที่จอ นั่นสายตาเราที่เรามองเนี่ย มันจะเป็นการที่เวลาคนมองภาพแล้วจะกลายว่าไม่ได้มอง เราไม่ได้คุยกับเขาอยู่ เราเป็นการคุยกับใครก็ไม่รู้ นั่นวิธีการที่ถูกต้องนะครับ มองไปที่ตรงนี้นะครับ โอเค มองตรงนี้บ้าง มองไปที่อื่นบ้าง มองตรงนี้บ้างนะครับ นี่คือเทคนิคที่ใช้ได้ง่ายๆนะครับ โอเค ตรงนี้ผมบันทึกภาพไปประมาณสักนาทีกับ ยี่สิบ วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปหนึ่งที่ใช้กล้องหน้าว่าความแตกต่างระหว่างภาพ แล้วก็สีสันจะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวไปดูคลิปสองครับ